ครับก็ ทาง โรงพยาบาลนะครับ ได้มาขอให้แปลง MDB นะครับเป็น แปลง MDB เป็น MySQL นะครับก็เดี๋ยวลองดูครับ ผมคิดว่าน่าจะเป็นก้อน MDB ก้อนไหนฮะก้อน นี้หรือเปล่า data.mdb น่าจะตัวนี้นะครับ มาต่อครับก็ <coughs> ตัวนี้นะครับผมจะเปลี่ยนสถานพยาบาลที่บันทึกข้อมูลนะครับ ผมจะทำการ cover ตัวเองเป็นโรงพยาบาล นั้นๆก่อนนะครับนี่ในที่นี้ก็คือ เชียงใหม่ครับเชียงใหม่ครับ รหัสสถานพยาบาลนะครับได้มาแล้วอันนี้ครับปึ้ง โรงพยาบาล อ๋อชื่อเดิมคือโรงพยาบาลแม่แจ่มนะครับก็กดบันทึกไปนะครับ จากนั้นผมออกแล้วผมเข้าใหม่ก่อนครับ Open นะครับ admin 1 2 3 4 5 6ครับผมก็เป็นโรงพยาบาลเชียงใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้ผมก็จะ ไปดูที่ทะเบียนผู้ป่วยครับ อันนี้มันจะเป็นทดสอบบาบาไปนะครับ ผมต้องทำยังไงดีล่ะอันนี้ ISDB ผมนะครับ ผมเข้าไปดูที่ Hospital ก่อน ผม refresh ดูนะครับผมเป็นโรงพยาบาลแม่แจ่มแล้วนะครับตอนนี้ ดังนั้นเนี่ยใน IS ในตาราง IS นะครับก็จะมีข้อมูลในทดสอบบาบานะครับ ผมก็จะทำการดัมมันทิ้งไปเลยนะฮะ ครับผม refresh ดูครับก็ไม่มีแล้วนะครับแล้วผมจะทำการ import เข้าไปใหม่นะครับโดยการที่ ไปที่ตัว ISWIN เวอร์ชัน3 นี้นะครับ จากนั้นนะครับผมจะไปที่นำเข้าข้อมูลครับ แล้วก็เลือกไฟล์ data.mdb เดิมนะครับที่ต้องการนำเข้านะครับก็ มันจะอยู่ที่ อ๋อ โอเค11120นะครับ ทีนี้ผมจะอยู่ที่ RTI ครับ นี่ data send นี่ครับ จากนั้นนะครับ look up นะครับ ผมจะ look up ไปดูนะครับว่าไฟล์ look up มันอยู่ไหนนะครับ นี่ครับ look up จากนั้นผมก็กดตรวจสอบข้อมูลครับ แล้วก็ กดนำเข้านะครับ ตรงด้านล่างนี้ก็จะมี query มี process อยู่นะครับนำเข้าเรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นผมก็ไปดูข้อมูลในตัวตาราง IS นะครับ กด refresh ครับ ก็จะพบว่าข้อมูลของโรงพยาบาลเนี้ยนะครับ hot code นี้เข้ามารัวๆแล้วนะครับ เดี๋ยวดูตรวจสอบความเรียบร้อยก่อนนะครับ วันเกิดนะครับ format วันเกิดถูกต้องนะครับ แล้วก็วันที่เข้ารับรักษาพยาบาลอะไรยังไงถูกต้องครับผม จากนั้นนะครับผมก็จะทำการ dump มันออกมานะ ไม่ dump ดิ export มันออกมานะครับ เป็น CSV นะฮะ ตาราง IS นะครับ desktop IS ขอเปลี่ยนชื่อไฟล์เล็กน้อยฮะ ครับ จากนั้น next ครับ next ครับ แล้วก็ให้คอลัมน์ title เนี่ย ก็คือหัวตารางมันไปด้วยนะครับ ปีเดือนวัน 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 อันนี้ครับ next ครับ กด start ครับ ข้อมูลทั้งหมดเนี่ยมี 1,700 นะครับ Success แล้วนะครับ ก็กดโค้ดไปนะครับ ผมไปดูข้อมูลนะฮะ เข้าไปดูใน Notepad นะฮะ ก็เตรียมพร้อมสำหรับการ Import เข้าระบบใหม่แล้วนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราจะส่งข้อมูลนี้ไปให้กับทางเจ้าที่ IT ของโรงพยาบาลนะครับ